มาแล้วกระบะเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด รุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ตัวเตี้ยนะครับ เอส แอล เอ็กซ์ Super Titanium คันนี้บอกเลยครับ รถสวยมาก นี่นะครับ ภายในสวยสะอาดเดิมๆเลยนะครับ มีจอ Android ให้เรียบร้อยนะ เกียร์ออโต้พร้อมใช้งาน ภายในสวยสะอาดมากๆครับ ใครหาอยู่คันนี้นะครับ มาได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอน จัดเต็มฟรีดาวน์นะ ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาท สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท นี่ครับ มีกล้องมองหลังเรียบร้อย Super Titanium ครับ ตัวท็อปสุดเลย ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้รถสวยใสมากๆนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมพาดูก่อน รถเดิมๆนะ รถเดิมๆ อ่า ได้แอร์แบ็กคู่หน้าด้วย ดูเลขไมล์กันนิดนึง คันนี้วิ่งไปแสนเจ็ดนะครับ ไปดูห้องเครื่องกัน อ่า ผมให้ดูเลยครับ เดิมไม่เดิม สวยไม่สวย ดูกันชัดๆจะๆเลย นี่นะ คานเดิมตัวถังเลขโครงสร้างเดิมหมดนะ ฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนทุกอย่าง อยู่ในสภาพเรียบร้อยนะ ตามรุ่นตามปีนะครับ คันนี้ได้มาเป็นเบรก เอ บี เอส นะครับ แอร์แบ็กคู่หน้า เครื่องแห้งๆนะครับ เครื่องไม่มีแกะเลย เครื่องไม่มีแกะนะครับ ย้ำเลยว่าเครื่องเดิมๆ ใสๆ นี่นะครับ